กราบสวัสดีมิตรรักแฟนเพลงทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็มาพบกับไอ้หนุ่มพลังไม้อีกเช่นเคยนะครับผมในเกม Treasure of Attack หรือว่าเกมสาวถ้ำนั่นเองนะครับผมโอเคครับผมเดี๋ยวเราจะมา เริ่มซื้อ bet เลยแล้วกันเอ้ยไม่ใช่ซื้อ bet ดิ ซื้อ feature นะครับผมซื้อ feature ฟรีเกมนะครับผมหวังว่าจะไม่ซื้ออย่างหวังว่าจะไม่ฟรีเกลือนะโอเคครับผมค่าใช้จ่ายเนี่ยจะถูกกว่าเกมอื่นนะเพราะว่าเกมอื่นเนี่ยใช้เงิน 15,000 นะ แต่เกมสาวถ้ำเนี่ยใช้แค่10,000 เดียวนะผมก็เป็นการ ใช้ที่ดีเหมือนกันนะครับผมโอเคแล้วก่อนที่เราจะกดเริ่มเนี่ยขอเตือนไปอย่างน้องๆหนูๆที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีนะครับผมไม่แนะนำให้เล่นนะจ๊ะดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับผมโอเคครับผมไปกดไปโอเคครับผมวันนี้ก็เล่นอยู่ในช่วงหลัง 5 โมงเย็นนะโอเคในเว็บเบทฟิก101นะครับผมก็เข้าร่วมกันได้ไปตำกันได้นะจ๊ะโอเคครับผมจัดไปสิหมุน ใจจริงอะอยากซื้อฟรีเกมตลอดนะ แต่ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะครับผม ดูจากไม้แรกเป็นหลักแล้วกันนะครับผม โอเค เหมือนจะไม่คุ้มเลยนะเพราะว่าตอนนี้เหลือ4 หมุนแล้วนะครับผม หรือว่าคุ้มวะเพราะว่าเราเสีย 10,000 นะ แล้วก็มันก็คุ้มค่าที่จะลองนะครับผมลองเพื่อให้เรารู้นะครับผมว่าเนื้อเกมมันเป็นยังไงนะครับผมในวันนี้นะ ก็ช่วง Golden Time หรือว่า Bonus Time ของสาวถ้ำเนี่ยก็จะอยู่หลัง 5 โมงเย็นนะหลัง 5 โมงเย็นหลัง 6 โมงเย็นประมาณนี้นะครับผมจนถึง 2 ทุ่มไปเลย โอเคเงินรางวัลรวมอยู่ที่ 2,720 บาทนะโอเคไม่ซื้อแล้วครับผมเดี๋ยวเราจะเริ่ม bet หนักไปเลยดีไหมโอเคเดี๋ยวเราไม่เดี๋ยวเราจะ bet 200ไปเพื่อลองเกมก่อนละกันนะครับผมโอเคจัดไป auto หมุนฮะ จัดไปนะทุกคน เฮ้ยเข้าฟรีเกมอีกแล้ว โอ้โห เอ้ยโอ้โห หกตัว scatter 6ตัวตั้งแต่เริ่มเกมเลย โอเค ก็ถือว่าสวยนะ6ตัวตั้งแต่เริ่มเกมเลยนะทุกคน J ไป J ไหลแล้วก็ J ต่อฮะ แล้วยังไงต่อไม่มีฮะไม่มี โอเค K ไปฮะ KQ ฮะ KQ ไป J ไปต่อครับผมแล้วก็ไอ้หน้าฟ้าฮะ ไอ้หน้าฟ้าไอ้หน้าม่วงไปครับผม ไอ้หน้าม่วงเอ้ยไอ้หน้าชมพูนี่ไอ้หน้าชมพูไปนะเมื่อกี้เรียบร้อยครับผม super mega 11,160 บาทโอเค ซื้อเองไม่คุ้มแต่ว่า เข้าฟรีคุ้มเฉยเลย นี่เหลือ16เอ้ยไม่ใช่เหลือ16นี่คูณ16แล้วนะตอนนี้ มา สำหรับใครที่หาเว็บ Betfix 101ไม่เจอนะผมก็ ไอหนุ่มพลังม้าเนี่ยจะเอาไว้ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะ ก็หาไม่เจอก็ไปเข้าตรงนั้นก็ได้นะจ๊ะ โอเค ลุ้นอยู่ครับผม ลุ้นว่าจะมาหรือเปล่าโอ้โหนึกว่าจะเข้าฟรีเกมฟรีเกลืออีก เรียบร้อย ไม่น่าจะมาแล้วเจแตกว่าคิวไหลปะ ไม่ไปว่ะ เดี๋ยว2หมุนสุดท้ายครับทุกคน1หมุนแล้วฮะ โอเคไม่มีแล้วคูณ22เลยนะโอ้โหไอ้ม่วงแตกจนได้ฮะแล้วเจไหลปะเจไหลต่อครับผมแล้วเลข10เลข10ลุ้นเลข10เอ้ยจะเข้าอีกเหรอ จะเข้าอีกจริงปะ โอ้โหลุ้นเลข10ไม่มาฮะ โอเค ตอนนี้ก็ เรียบร้อยเงินเท่าไหร่วะเนี่ย เดี๋ยวขออนุญาตกด skip เลยแล้วกันนะ จัดไป 16,080 บาทนะครับผมทุกคน 16,080 บาทนะ โอเค สวยอย่างสวยบอกเลย เงินรางวัลรวมอยู่ที่ 30,520 บาทนะครับผม มาว่ะ โอเคเดี๋ยวตอนนี้ ไอ้หนุ่มพลังม้านี่จะเพิ่ม bet เป็นที่400เลยกันนะครับผม จัดไปดูกันเพลินๆนะครับทุกคนอย่ากอคลิปนะครับผม ดูกันเพลินๆนะ ตะกี้เรามีเกือบ250,000นะ จำไว้นะคุณ เรามีเกือบๆนะครับผม อ๋อสำหรับใครที่สงสัยนะไอ้หนุ่มพลังม้าเนี่ยไม่ได้ถอนนะครับผม ก็เล่นมาจากคลิปที่แล้วนะคลิปที่แล้วน่าจะเล่นไทริเวอร์นะทุกคนก็ไปดูกันได้นะ สำหรับใครที่ดูไม่ทันนะครับผมว่าเนื้อเงินจาก200,000เนี่ยมาจากไหนนะก็ไปดูกันได้นะครับผมโอเค มาคูณ7เมื่อกี้เรียบร้อยแล้วคูณ1ใหม่ฮะ ตอนนี้เรามี250,000แล้วนะครับผม เกือบ60,000นะ โอเค วันนี้เริ่มต้นด้วยสวยนะ แต่ว่าหลังๆเนี่ย เริ่มจะไม่สวยเท่าไหร่นะครับผมเพราะแตกน้อยมากฮะ แตกอุ้ยโอ้โห โอ้โห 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 ช็อกอยู่ฮะทุกคน ช็อกอยู่นะ ไอ้หน้าชมพูเมื่อกี้ถ้าดูทันนะ ไอ้หน้าชมพูแตกฮะเมื่อกี้ ช็อกไปแวบหนึ่งเลยเมื่อกี้ ช็อกไปแวบหนึ่งเลยนะ ไอ้หน้าชมพู ไอ้เต้าชมพู โอ้โหมาว่ะ200ฮะ โอเค โอ้โห ช็อกไปนิดนึงฮะเมื่อกี้เต็มกระดานนะ เต็มกระดานของจริงเลย ไอ้หน้าเขียวก็แตกคูณ7ฮะไอ้หน้าแดงก็แตก เอ้ย คูณ9ฮะตอนนี้ ได้มา 150,420 บาทฮะโอ้โหไอ้หน้าแดงให้เยอะก็จริงฮะแต่ ไอ้หน้าชมพูมัน ไอ้หน้าชมพูมัน แต่หนักจะเต็มกว่าเมื่อกี้โอ้โหมาช็อตเดียวเลย โอเค ไอ้หน้าทองก็แตกฮะ เคก็แตกไปครับผม โอเคครับผมก็ เดี๋ยวเอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผมเพราะว่า ช็อกอยู่ฮะทำใจไม่ใช่ทำใจฮะช็อกอยู่แบบ จิตใจไม่มีกระจิตกระใจจะเล่นต่อแล้วโอเคครับผมสำหรับใครที่ชื่นชอบไอ้หนุ่มพลังม้านะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็เป็นกำลังใจให้ไอ้หนุ่มพลังม้าทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะจ๊ะโอเคครับผมแล้วก็เดี๋ยววันนี้ขอตัวลาไปก่อนละกันบ๊ายบายจ้า